Bitcoin ทะยานขึ้นจุดสูงสุดนะครับในกราฟอาทิตย์เลยนะฮะเกิดอะไรขึ้นทำไมกูรูนักวิเคราะห์บอกว่านี่ไม่ใช่เวลาขายยังไปได้อีกไกลมองแสนสองแสนเป็นไปได้เลยครับกินอะไรฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมและคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้จะชวนคุยเรื่องของ Bitcoin นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยได้ทำกราฟ all time high นะในกราฟ week เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยก็มีภาพทรงๆจะร่วงแหล่ไม่ร่วงแหล่ทำให้คนหลายคนในมองเทคนิคเนี่ยอาจจะย่อลงไปได้นะแต่ดูเหมือนครั้งนี้เนี่ยจะ break แล้วก็ all time high ในกราฟ week เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็วิเคราะห์มาจากทางทฤษฎีของทาง stock to flow ถูกไหมฮะทฤษฎีต่างๆนานามากมายก็มอง Bitcoin เนี่ยน่าจะไปได้ค่อนข้างไกลนะครับแต่มีโมเดลหนึ่งที่ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าสนใจนะครับนั่นก็คือของทางนักวิเคราะห์คนหนึ่งใน Cointelegraph นะครับบอกว่าเฮ้ยกราฟตอนนี้ของ Bitcoin นะมันล้อไปเหมือนกับตอนในเกิดในปี 2013 เลยนะครับก็เรียกว่านั่งทาบกราฟกันเลยทีเดียวนะฮะอยากให้มัน moon ไงก็เลยต้องแบบหากราฟที่มัน match แล้วก็เป็นเหตุเป็นผลกันครับซึ่งจริงๆกราฟนี้นะครับมันเหมือนกันอย่างกับแกะเลยนะฮะอย่างแกะเลยนะครับทั้งเรื่องของทรงกราฟทั้งเรื่องของโมเมนตัม RSI RVI อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับมันเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะครับมันอาจจะพุ่งไปได้แตะถึง 200,000 เหรียญได้เลยครับเอาจริงถ้าดูอย่างไม่ bias ก็พอมันมีทรงที่ค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะครับแต่ถ้า bias ก็คือเหมือนเลยนะครับ moon แน่นอนครับซึ่งจากบทวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็ฟันเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้นะไม่ใช่เวลาของการขายเลยนะครับคนบางคนบอกเอ้ยเดี๋ยวขายบริโภคทำกำไรก่อนแต่นี่ผมไม่ได้แนะนำนะหมายถึงทางเว็บไซต์เขาพูดนะครับ มันแปลว่ามันอาจจะ moon ขึ้นไปได้ไกลหลัก 200,000 เหรียญเองเป็นไปได้เลยนะฮะซึ่งไม่ใช่เวลาในการขายครับซึ่งหากดูเรื่องของ on chain analysis ช่วงนี้นี่นะครับก็ต้องยอมรับว่า Bitcoin วาฬนะครับปลาวาฬของ Bitcoin เนี่ยมีการถือมากที่สุดเลยนะครับในรอบหลายปีเลยนะครับท่ามกลางความกลัวเรื่องของเงินเฟ้อนะและถ้าเราเนี่ยนะครับไปดูเรื่องของ flow ที่ถูกไหลออกจาก exchange เนี่ยนะครับจะเห็นภาพแล้วตอนนี้ low อีกแล้วนะครับเห็นไหมฮะสีน้ำเงินนะครับคือท่ามกลางที่Bitcoin ราคาขึ้นเนี่ยครับแต่ตัว Reserve ใน Exchange ก็แห้งลงไปเรื่อยๆด้วยนะครับเห็นว่ามีการดึงออกไปเรื่อยๆรายใหญ่เก็บเข้า cold wallet เรียบร้อยครับพอสภาพคล่องมันน้อยเนี่ยมันเกิดสิ่งที่ว่า liquidity shock นะครับหรือแบบ supply shock ขาดสภาพคล่องทำให้ราคาอาจจะดีดไปได้สูงถึงแม้ว่า volume จะต่ำลงครับซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เพียงแค่ Bitcoin ที่เติบโตแรงขึ้นสูงนะครับตัว altcoin ตัวอื่นเนี่ยก็เติบโตได้แรงขึ้นเลยเราเคยคุยกันเรื่องของ Metaverse ตัว Layer 1 Solana ADA Binance อะไรอย่างเงี้ย Ethereum มันก็เติบโต ค่อนข้างสูงโดยให้ Ethereum หรือ Solana เนี่ยหลายเด้งเลย all time high ไปแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ตลาดคริปโตโดยรวมนั้นเนี่ยพุ่งแตะ3 trillion market cap ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับผมสูงมากนะครับ ตลาดหุ้นทั้งหมดเนี่ยมัน 80 trillion นะตลาดหุ้นในอเมริกานะ ที่ตัวคริปโต3 trillion แล้วอะผมว่ามันมีนัยสำคัญมากเลยนะครับ การที่เป็นอย่างนี้มันบ่งบอกได้อย่างหนึ่งครับว่าอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยไม่ใช่แค่แบบเป็นเหมือน Bitcoin รายใหญ่และอื่นเป็นเก่าๆไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตอนที่แบบ Bitcoin ขึ้นต่างๆนานาหรือช่วงที่มันเครียดหนักๆเนี่ยนะครับเอาคอยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแย่หรือแบบถูก dominant ไปเยอะเลย แต่วันนี้เหมือนอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันเอื้อกับเอาคอยมากขึ้น เช่นที่บอก Metaverse นะครับหรือ DeFi ต่างๆเนี่ยมันเกิด productivity นะครับเกิดการใช้งานเกิดที่มีเงินสถาบันรายใหญ่เข้ามาซื้อเข้ามาถือไม่ใช่แค่ Bitcoin แต่มันคือหลายตัวแล้วครับ หากเปรียบเทียบนี่นะครับคล้ายๆกับตอนเกิด .com crisis ในปี 2000 นะครับ ตอนที่เทคโนโลยีมากันรุนแรงแล้วนะครับ แต่ว่า use case การใช้งานเนี่ยค่อนข้างน้อยนะฮะวันนี้เนี่ย Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency อื่นไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ มี use case มีประเทศที่ใช้ มีแอปพลิเคชันต่างๆ มีสวิตบริการมารันบน network ของบล็อกเชนต่างๆ แล้ว ซึ่งตอนนี้บทวิเคราะห์หนึ่งนะครับออกมาบอกว่า DeFi เนี่ยสามารถโตได้เป็น 100 เท่าจากนี้เลยนะครับภายใน 5 ปีต่อมาครับเฮ้ยทำไมก็ถึงมองแบบนั้นนะฮะซึ่งพอมองย้อนกลับไปในตอนปี 2015 เนี่ยถึงวันนี้เนี่ยมีการเติบโตมา 33 เท่านะครับซึ่งมีมาในเม็ดเงินที่ไหลเวียนอยู่ในระบบโครงข่ายของ DeFi จะเป็น layer หนึ่งตัวนู้นตัวนี้นั่นด้วยนะครับก็มี Market Cap มี TVL ประมาณ 243 billion นะครับ หลายคนก็บอกว่า เฮ้ย มันเยอะแล้วมันเยอะ แต่ความจริงแล้วมันยังเล็กอยู่มากนะครับ เมื่อไปเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมการเงินในโลกดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเปรียบเทียบอย่างนี้นะDeFi เนี่ยมันเติบโตขึ้นแบบรุนแรงมากๆด้วยครับ มีสวิตบริการใหม่ๆ มี chain ใหม่ๆ พัฒนาเรื่องของความเร็วนะครับ การกระจายอำนาจ Security หรือเรื่องของ Financial Engineering อะไรเงี้ยซับซ้อนใหม่ขึ้นเรื่อยๆ มีโปรแกรม DYDX ที่เอามาเทรด มีการสร้าง asset อะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย แต่หากมองในมุมของการเงินดั้งเดิมเนี่ยครับเขาไม่แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะ่ะแล้วมีเม็ดเงินที่ไหลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ซึ่งหากดูกราฟการเติบโตของ total value ใน DeFi เนี่ยครับเห็นว่าในปี 2021 ต้นต้นปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก40 billion เองนะครับ วันนี้เนี่ยเล่นไป 200 แล้วฮะ แล้วถ้าดู Market Cap นะครับ ขนาดของ DeFi เทียบกับ Traditional Finance เนี่ยนะครับ ยังถือว่าต่างกันเยอะนะ DeFi มีประมาณ 240 billion ถูกไหมครับ แต่ว่าตัว ขนาดทั้งหมดเนี่ยประมาณ 100 trillion เลยครับ ซึ่งใน DeFi กำลังสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับได้เห็นภาพว่าทางแบงก์สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เนี่ยก็เข้ามาสู่นะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินการลงทุนเองเนี่ยนะก็มีพวกกองทุนถูกไหมมาเปิด ETF มาเปิดให้คนได้ลงทุนได้ง่ายขึ้นนะครับ ในมุมของสถาบันการเงินเช่นธนาคารแบบดั้งเดิมเนี่ยก็พยายามปลักตัวเองเข้าหา DeFi เหมือนกัน เหมือนใช้เทคโนโลยีเดี๋ยวไปควบรวมไปไล่ซื้อ เช่นบ้านเราก็มีของ SCB ถูกไหมครับ ที่มุ่งหน้าสู่ตลาดคริปโตนะครับทั้ง Exchange เองแล้วก็ตัว DeFi ด้วยครับ แล้วคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้ว DeFi การเติบโตของมันเนี่ยมันช่วยอะไรกับ Bitcoin ให้มันเติบโตขึ้นด้วยนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ย Bitcoin เป็นเสมือนเป็นหลักประกันแล้วนะครับ เป็นหลักประกันเป็นเหมือนที่ดินที่แบบมีแต่ราคาขึ้น แล้วก็เข้มแข็งแข็งแกร่งที่สุดนะครับ ซึ่งหลายคนก็เอา Bitcoin เนี่ยไปอยู่ในตาม พวกแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Ethereum อ่ะใน network ของ Ethereum ที่เรียกว่า Wrap Bitcoin ถูกไหมเป็นเหมือนหลักประกันเอาไปฝากเอาไปกู้เงิน หรือเป็นแบบทรัพย์สินที่เอาไปค้ำประกันพวก asset ต่างๆ ข้างบนนั้นนะครับเป็นเหมือน Bitcoin เป็นเหมือนฐาน เป็นเหมือนที่ดินแล้วมีตึกข้างบนข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันเนี้ยเหมือนที่คำพูดของ Michael Saylor เลยครับ คือเมื่อก่อนนะ Bitcoin เป็นเหมือนสกุลเงินที่แบบแค่ใช้ payment ใช้จ่ายใช่ไหมแต่วันนี้หน่วยมันทำอะไรได้มากกว่านั้น มาฝากก็กินดอกก็ได้ถูกไหมฮะหรือว่าเอามาทำเป็นหลักประกันอย่างที่บอกไปมันก็ได้คือเหมือนว่าความหลากหลายจะเพิ่มมากขึ้น demand ของการก็เลยมีมากขึ้นด้วยครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมี Bitcoin อยู่ใน chain Ethereum มาประมาณ 300,000 Bitcoin นะครับแล้วอยู่ใน chain ของ Binance เนี่ยประมาณ 100,000 Bitcoin แล้วก็มี chain อื่นๆ อีกบลาบลาแล้วกันเนาะแต่ด้วยของตัว layer 2ของ Bitcoin เองเนี่ยครับก็มี transaction ที่เติบโตขึ้นเหมือนกันครับกล่าวคือช่วงนี้นะครับการใช้ของตัวมันเองเนี่ยก็เยอะขึ้นด้วยนะทั้งเรื่องของ payment Lightning Network อะไรเงี้ย transaction เนี่ยก็โอ้โหถือว่าสูงเป็น all time high อีกนะครับและในเวลาอันใกล้นี้นะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยประมาณ 5 วันเนี่ยจะมีการอัปเกรดนะครับตัว Taproot ด้วยโอ้โหก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอันหนึ่งเลยนะที่จะปลดล็อกให้ Bitcoin อาจจะทำอะไรได้มากกว่าเดิมนะครับปลดล็อกบางคนบอกเฮ้ยอาจจะมี DeFi ในอนาคตก็ได้นะแต่นี่คือขั้นตอนแรกในการปลดล็อกก็ต้องรอดูกันต่อไปนะนี่คือเทคโนโลยีที่สำหรับผมตื่นเต้นนะแล้วก็รอดูว่าเฮ้ยมันจะพัฒนาหรือ move โลกไปทิศทางแบบไหนครับสำหรับผมว่า Bitcoin เองก็คือเหมือนกับทองคำในยุคก่อนที่แบบคนกำลังใช้พวกเปลือกหอยอะไรอยู่แล้วบอกว่าเฮ้ยใช้ทองคำดิมันดีกว่าเปลือกหอยนะผมเชื่อว่าหลายคนก็มีคำถามหรือไม่เข้าใจว่าเออแล้วมันจะดีกว่ายังไงทำไมต้องเชื่อไอ้หินสีเหลืองนี้ด้วยนะครับแต่พอเวลามันพูไปเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดการ educate เกิดการเรียนรู้เกิดการใช้งานเนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะค่อยๆเปลี่ยนมุมมอง mindset ผมรู้สึกว่า Bitcoin เป็นอะไรหนึ่งที่มันเริ่มเดินทางถ้าเราพูดถึง Bitcoin เมื่อปีที่แล้วกับตอนนี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าภาพเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับผมทำ Bitcoin ในปีที่แล้วเนี่ยคนด่าเพียบวันนี้ก็ยังด่าอยู่ล้อเล่นนะครับด่าน้อยลงแล้วนะครับแปลว่ามุมมองหลายคนก็เริ่มดีขึ้นนะมันไม่ใช่แค่เรื่องมุมมองครับเป็นเรื่องของผู้บังคับกฎเรื่องของผู้มีอำนาจเนี่ยเริ่มที่มุมมองดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีบรรดาแบบผู้มีอำนาจหลายคนเนาะแบบว่าเจ้าเมืองนิวยอร์กใช่ไหมเทศมนตรีเหรอนี่นิวยอร์กเนี่ย ก็แบบหลายคนก็จะมารับเงินเดือนเป็นคริปโตเป็น Bitcoin อะไรกันต่างๆนานามากมายนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเขาต้องการที่จะสอนเรื่องของคริปโตเคอเรนซีในโรงเรียนด้วยเนี่ยฮะถ้าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีความเข้าใจเหมือนแบบเฮ้ยรู้ว่าทองคำดีอย่างเงี้ยมันก็จะมีองค์ความรู้เรื่องการเงินในโลกใหม่ด้วยเนาะเพราะเราเองก็ถูกสอนให้ใช้ธนาคารว่าธนาคารมั่นคงซื้อประกันซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีแล้วก็เรียนเรื่องแบบนี้มานะครับถ้าจะมี Bitcoin มีคริปโตอยู่ในหลักสูตรเฮ้ยมันก็ไม่เลวเลยนะครับพอเด็กเขามีมุมมองแบบใหม่ความเชื่อแบบใหม่ก็จะเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ทรัพย์สินที่เขารู้สึกเชื่อมั่นก็จะเป็นทรัพย์สินที่เขาเชื่อมั่นแบบใหม่ผมว่า Bitcoin มีอนาคตอย่างแน่นอนแล้วเพราะว่ามุมมองของคนเริ่มเปลี่ยนไปเด็กรุ่นใหม่คิดเปลี่ยนไปและให้ความสำคัญที่ไม่เหมือนเดิมนะครับโลกนี้ต้อง decentralize เท่านั้นนี่นะฮะอ่ะก็ว่ากันไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับแล้วคุณคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า Bitcoin จะไปได้ไกลไหม100,000 200,000 หรือ จะจบรอบแล้วนะครับเหลือไป 25,000นะฮะตามกองแช่งว่าไว้ ก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับถ้า25ก็ดีนะ จะได้ช้อนเต็มข้อเลยนะครับสุดท้ายนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดก็เอาข่าวๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ มาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างครับ อย่างแรกเนี่ยวันนี้พูดถึง Bitcoin นะที่แบบว่าขึ้น all time high ในกราฟ week แล้วนะครับ พร้อมกับมีกูรูบอกว่า เฮ้ย มันเหมือนกับปี 2013 เลยนะ โอ้ยอย่างงี้moon แน่นอนนะครับไป 200,000 อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีเหตุผลขั้นตอนของมันไหมซึ่งมีนะครับว่าการใช้งานอย่างเช่นตัว Lightning Network การ payment เนี่ยมีคน transaction มากมายแบบ all time high นะครับ DeFi ที่มีBitcoin เอาไปตึงเนี่ยนะครับหรือเอาไปหลักประกันเนี่ยก็เติบโตขึ้นนะแล้วคาดการณ์ว่า DeFi จะเติบโตได้แบบอีก 100 เท่าใน 5 ปีนั้นมูลค่าของหลักประกันที่เข้าไปก็ต้องสูงขึ้นด้วยนะครับมีสัญญาณชัดเจนนะครับจากสถาบันทางการเงินต่างๆ เข้ามาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะไม่เงินก็เข้ามาถูกไหมมันก็โตได้ 2 คือธนาคารเองที่ต้องปรับตัวเองเนี่ยเพื่อจะหาสวิตบริการแบบใหม่ใช้เทคโนโลยีของบล็อกเชนเนี่ยเพื่อสร้างความแข็งแกร่งของสวิตบริการของตัวเองเนี่ยก็เริ่มเข้ามาอย่างในไทยเราก็เริ่มเห็นชัดมากขึ้นนะครับและสุดท้ายตอนนี้เนี่ย Bitcoin ไม่ได้ขึ้นมาเจ้าเดียวอีกแล้ว มีน้องๆเอาคอยหลายตัวที่ก็แบบสร้างโครงสร้างของตัวเอง มี use case มีลูกค้า มี transaction มีการใช้งานจริงๆเกิดขึ้นนะครับนั้นตอนนี้มันไม่ใช่ Bitcoin ตัวเดียว มันโตไปพร้อมๆกันทั้งอุตสาหกรรมคริปโตทั้งบล็อกเชนเลยครับ น่าจับตาว่าจะไปต่อได้ไกลแค่ไหน แล้วนี้ไม่ใช่เรื่องของรายย่อยแล้ว มีรายใหญ่สถาบันอะไรเข้ามาเล่นแล้ว อาจจะเห็นทิศทางที่ไม่เหมือนรอบเดิมๆก่อนๆก็ได้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นั้นกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะ และใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับ ตาม research ระดับโลกมานั่งคุยเมาส์มานั่งอ่านให้ฟังตาปิดตาแฉะนะฮะ กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในนี้เลย ไม่ต้องไปอ่านเอง ผมหลับว่ารวบรวมมาอ่านให้ฟังแล้ว โอ้โคตรเยอะนะครับฟังให้ทันเถอะยังไงเนี่ยเหมือนกับไปซื้อ research มาเยอะๆมานั่งดูเองด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.